สบายดีพี่น้องทุกคนทุกคนวันนี้บ่าวชาตรีจะพาทุกคนมา เอ่อย่างเลาะเล่นอยู่แถว เอ่อแยกอโศกเนาะทุกคน ซึ่งว่ามันจะ เดี๋ยวจะพาทุกคนไปเบิ่งเขาเอิ้นว่าจั่งใดวะเป็นศูนย์อาหารหรือว่าเป็นห้างอยู่ใต้ดินเนาะทุกคน ซึ่งบ่าวชาตรีก็ยังบ่ทันได้เคยมาจักเทื่อเดี๋ยวมื้อนี้บ่าวชาตรีสิพาทุกคนเลาะเลยเนาะไป let's go ทุกคน ก็เป็นทางขึ้นไปอโศกพี่น้องเออ ก็สิประมาณนี้ โอ้ คนโคตรหลายเลยพี่น้องเอ้ย อารมณ์แบบว่า เมืองไทย นักท่องเที่ยวเต็มเลยเนาะ กวปังขนาดเลย อ่า เป็นสายที่ เอ่อเขาเรียกอะไรนะมาร่วมกันเนาะ เอ็ม อาร์ ที แล้วก็ บี ที เอส คนก็เลยค่อนข้างหลายแหน่ สุดยอดเลยดินี่แหละทุกคนเดี๋ยวสิพาทุกคนย่างเข้าไปเบิ่งเนาะ คนก็สิหลายเลย นี่ก็เป็นร้านค้าที่แบบอยู่ในเครือข้างในเนาะทุกคน โอ้โห Let's go โอ้เพิ่งเคยเข้ามาได้พี่น้อง ป๊าด ไม่น่าเชื่อว่าข้างในจะมี ร้านหรูๆแบบนี้เนาะ Starbucks Amazon แบบเปิดโซนกันเลยนะ สุดยอด สุดยอดแฮง มี Wi-Fi ฟรีอีกเนาะเบิ่งความทันสมัย ร้านโคตรหรูเลยอะ ป๊าด สุดยอดความทันสมัย สำหรับคนไทยเนาะก็อาจจะบ่แปลกตาปานใดแต่ สำหรับบาวชาตรีก็แปลกตาแล้วก็หลายๆคนก็อาจจะบ่รู้ว่าข้างล่างนี่มันมีแบบนี้เนาะ หลายๆคนผ่านไปผ่านมาก็อาจจะยังบ่เคยเห็น ร้านเค้กสุดยอดเลย ฟูจิควิก อ่า มีครบครันพี่น้อง อยู่ข้างล่างนี่แบบ คืออารมณ์แบบเป็นห้างอีกอย่างหนึ่งเลยนะ มีร้านแลกเปลี่ยนเงินอีก เพื่ออำนวยความสะดวกแบบครบครัน โอ้ นี่นี่นี่ เป็นภาพอาร์ตทุกคน น่าจะเป็น น่าจะเป็นภาพอาร์ตนะ โอ้ สวยงามอีหลี โอ้ นี่ทุกคนอยากนำเสนอเป็นตู้ อ่า ตู้อะไรนะตู้ บดยามองนะทุกคน ตาถ้วยทอง สุดยอดว่ะ ห้องน้ำกดรู้เลย โอ้งามว่ะตัวละร้อย นั่นเป็นตู้ยังวะตู้เครื่องเล่นบ่ โอ้ทันสมัยขนาดเลยมีภาพนี้โคตรงามเลยเนาะ สุดยอดเลย อ๋อบ่คิดเลยว่าสิมี เอ่อเขาเรียกอะไรวะ เป็นห้างใต้ดินเลยก็ว่าได้มีครบครันเลยนะทุกคน อยู่แถวบริเวณนี้ เดี๋ยววาสตีจะพาทุกคนย่างไปเลาะอีกเนาะทุกคน นี่นะนี่ก็ โอ้ตกแต่งได้สวยงามขนาดเลย แน่นอนเลยดิ คือทุกคนมีที่ชาร์จแบตอีก เนี่ยมานั่งชาร์จแบตก็ได้ทุกคน สบายเลยข้างหลัง โอ้ แน่นอนแน่นอน นี่เนาะก็เป็นทาง โอเค ไป มาเลย สุดยอดนะทุกคนกายอยากให้ทุกคนลองมาสัมผัสเบิ่งเนาะว่าข้างใต้ของ เอ่อ บี ที เอส อโศกหรือว่าข้างใต้ เอ่อรถไฟฟ้าสุขุมวิทเนาะมันจะมี อารมณ์เป็นห้างเลยทุกคนมีร้านอาหารกาแฟอเมซอนนะคนก็ค่อนข้างที่ หลายนะพอสมควรนะนะ ว้าว นี่คือคนบ่หลายเด้อทุกคน มื้อคนหลายนี่โอ้ย ให้เบิ่งทุกคนเพราะว่าคนก็มาต่อแถว แบบ ยืนแหย่กันเต็มพิกัดเลยนะ สุดยอดอะเมืองไทยบอกไว้เลย เพาะปังขนาดเลย อืม ก็จะมาเฮ็ดอิหยังคือหลายแถวนี้ แน่นอนเลย โอ้สีสดแฮง แต่ทุกคนก็สามารถขึ้นไป บี ที เอส ได้เนาะตอนต้นคลิปที่บาสตีเปิดเนาะ สุดยอดหลายถ้าทุกคนขึ้นมาอ่าสถานี อโศกเนาะทุกคนอันนี้ก็เป็นแยกอโศกถ้าที่แยกอโศกก็ให้ทุกคนลงมา เคยได้ได้วะ ลงมาหารถ เอ็ม อาร์ ที เนาะทุกคน แล้วก็ลงมาบันไดเลื่อนนี่ แล้วก็ลงไปข้างล่างเนาะทุกคนลงไปชั้นนี้ปุ๊บแล้วก็เลี้ยวซ้ายเลย นี่แหละ คือที่สุดแล้วก็คือความเจริญของประเทศไทยเนาะทุกคน และนี่ก็เป็นอีกอย่างหนึ่งที่ คนไทยควรภาคภูมิใจนะทุกคน เป็นแยกของอโศกเนาะเดี๋ยวสิพาทุกคนย่างไปเบิ่ง ก็จะเริ่มกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ปาสตีเนาะข้างล่างนี่เลยจะเป็นเอ่อนี่เลยทุกคน ข้างล่างนี่จะเป็น บอลที่บาสตีไปรีวิวให้ทุกคนเบิ่งว่าเงินหันเนาะดูเลย สุดยอดความเจริญของประเทศไทย อ้าวโธ่ คักดี อันนี้เป็นแยกอโศกเนาะทุกคน สุดยอดเลย โอเคทุกคนสำหรับที่นี้บอสตีก็จะพาทุกคน เอ่อกลับก่อนเนาะทุกคน <laughs> เดี๋ยวกับบอสตีสิพาทุกคนไปรีวิวหลายๆบอลเนาะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามไปละบ๊ายบาย